ช่วง KRUCAP สอนงาน
สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูแคปอีกแล้วนะคะ วันนี้ให้เด็กๆหยิบหนังสือภาษาไทยขึ้นมาค่ะ ช่วงท้ายคลิปจะมีเฉลยมาให้เด็กๆดูด้วยนะคะ เด็กๆทำเสร็จแล้วตรวจไปพร้อมๆกันกับครูแคปได้เลยค่ะ เด็กๆเปิดหน้าที่ 10 ค่ะ ฝึกอ่านคัดเขียนสระเสียงยาว อ่านคัดเขียนสระลงในช่องว่าง แล้วฝึกอ่านคำ ดังต่อไปนี้นะคะ สระอา ออกเสียงว่า อา เติมคำลงไปในช่องว่างสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ สระอา อยู่ด้านหลังของพยัญชนะ เด็กๆสังเกตดูนะคะ ขีดตรงนี้คือสำหรับเติมพยัญชนะด้านหน้า เช่น ตอ อา ตา คำต่อไปเด็กๆลองทำเองนะคะ เดี๋ยวครูแคปจะพาฝึกอ่านก่อนค่ะ เด็กๆเติมเสร็จแล้ว เด็กๆฝึกอ่านตามครูแคปได้เลยนะคะ สระอี ออกเสียงอี ผออีผี สระอือ ออกเสียงอือ มออือมือ สระอู ออกเสียงอู ปออูปู สระเอ ออกเสียงเอ ทอเอเท สระแอ ออกเสียงแอ พอแอแพ เสร็จแล้วเด็กๆเปิดหน้าที่ 11 นะคะ เหมือนกันค่ะ ฝึกอ่านคัดเขียนสระเสียงยาว อ่านคัดเขียนสระลงในช่องว่างแล้วฝึกอ่านคำนะคะ สระตัวแรก สระโอ ออกเสียงว่าโอ สระตัวนี้จะเป็นสระตัวที่ขอยาวเห็นไหมคะเด็กๆ ไม่เหมือนรอเรือนะคะ แต่มีความคล้ายคลึงกันค่ะ แต่ว่าสระโอจะตัวสูงกว่ารอเรือจะตัวเล็กๆ และม้วนหัวออกข้างนอกค่ะ เด็กๆมาลองสังเกตคำแรกกันเลยนะคะ เขียนลงไปในช่องว่างเสร็จแล้วออกเสียงอ่านคำพร้อมกันนะคะ มอโอโม หอโอโห อ่านว่า โมโห ข้อต่อไปเด็กๆทำเองนะคะ แล้วฝึกอ่านคำตามครูแคปค่ะ สระอ ออกเสียงอ ซออซอ สระเออ มีเอกับอนะคะ รวมกันเป็นเสียงเออ สระเออ ออกเสียงเออ สระตรงนี้นะคะ พยัญชนะจะอยู่ตรงกลางค่ะเด็กๆ เด็กๆเติมสระเอด้านหน้าและออ่างด้านหลัง อ่านว่า ทอเออเธอ พยัญชนะและสระนะคะ เด็กๆสังเกตดีๆนะคะ จะมีหลายตัวขึ้นแล้ว ต่อไปกันเลยค่ะ สระเอีย สระเอียมี สระเอ สระอี และยอยักษ์รวมกันออกเสียงว่า เอีย สระเอีย อ่านตามนะคะ ปอเอีย เปีย เติมสระเอด้านหน้าและสระอีด้านบนพยัญชนะ และสุดท้ายด้านหลังต้องเป็นยอยักษ์นะคะ สระต่อไปค่ะ สระเอือ สระเอือมี3ตัวค่ะเด็กๆ มีสระเอ สระอือ และออ่าง รวมกันออกเสียงว่า เอือ สระเอือ ให้เติม3ตัวนะคะ ด้านหน้าเติมสระเอ ด้านบนมีสระอือ และด้านหลังคือ ออ่างค่ะ
อ่านว่า รอเอือเรือ
ตัวสุดท้ายนะคะ ตัวสุดท้ายคือสระอัว สระอัว ออกเสียงว่าอัว มีไม้หันอากาศอยู่ด้านบนค่ะ และวอแหวนอยู่ด้านหลัง เด็กๆออกเสียงพร้อมกันนะคะ วออัววัว อ่านว่าวัวค่ะ เด็กๆเปิดหน้าต่อไปเลยค่ะ กิจกรรมทบทวนหน้า 12 นะคะ อ่านคำแล้วระบายสีในช่องคำที่ผสมสระตามที่กำหนดให้ เด็กๆสังเกตดูค่ะ มีโหลทอฟฟี่นะคะ หรือลูกอมนั่นเอง จะมีคละสีเลย เด็กๆดูพยัญชนะ และสระสังเกตดีๆนะคะ ว่าตัวไหนผสมสระที่เขากำหนดให้ มาดูสีชมพูค่ะ เป็นสระอา ออกเสียงอา พยัญชนะจะอยู่ด้านหน้านะคะ เห็นไหมมีขีดตรงนี้ แปลว่าพยัญชนะจะต้องแทนที่ขีดตรงนี้นะคะ สระอา พร้อมแล้วมาทำกันเลยค่ะ ฟังดีๆนะ อันไหนผสมด้วยสระอาให้ระบายสีนะคะ เริ่มกันเลย ขอ อา ขา กอ เอา เกา ปอ ไอ ไป ลอ อา ลา มีคำไหนที่ผสมด้วยสระอาบ้างคะ เด็กๆระบายสีเลยค่ะ มาดูสีฟ้ากันนะคะ สระตัวนี้คือสระอี มีขีดด้านบน1ขีด เห็นไหมคะ และพยัญชนะจะต้องอยู่ด้านล่าง พร้อมแล้วมาฟังคำกันเลยค่ะ อ อึ อึ สอ อี สี ดอ อี ดี บอ ไอ ใบ คำไหนผสมด้วยสระอีบ้างคะ ต่อไปค่ะ สีส้ม สระอือ สระอือมี2ขีดค่ะ และ พยัญชนะจะอยู่ด้านล่างเหมือนกันค่ะ ฟังกันเลยนะคะ ถออือถือ มออีมี ปออูปู มออือมือ คำไหนผสมด้วยสระอือคะ เสร็จแล้วไปต่อเลยค่ะ สีเขียวสระอู เด็กๆสังเกตสิสระอูอยู่ด้านล่างมีขีดอยู่ด้านบนแปลว่าพยัญชนะจะต้องอยู่ด้านบนนั่นเอง และเด็กๆมาดูคำกันค่ะดออูดู จออุจุ งออูงู ตออาตา คำไหนผสมด้วยสระอูบ้างคะ เสร็จแล้วนะ ไปที่สีม่วงกันเลยค่ะสีม่วงสระเอ สระเอ สระเออยู่ด้านไหนเอ่ยอยู่ด้านหน้าของพยัญชนะนะคะเพราะว่าขีดตัวนี้อยู่ด้านหลังนั่นเองนะคะ มาฟังคำกันเลยค่ะ ถอโอโถ พอแอแพ ซอเอเซ ทอเอเทคำไหนที่ผสมด้วยสระเอบ้างคะ โอเคค่ะไปกันต่อเลยนะคะที่สีฟ้าค่ะมาดูสระแอกันนะคะ อะไรบ้างที่ผสมด้วยเสียงสระแอ มาดูสิ ตอโอโต ลอแอแล หอแอแหดออีดี คำไหนบ้างคะเด็กๆที่ผสมด้วยสระแอ โอเคค่ะเสร็จแล้วมาดูเฉลยกันเลยนะคะเด็กๆใครทำถูกบ้างเอ่ย
ช่วง KRUCAP เฉลยงาน
เฉลยหน้าที่ 10 ค่ะ ใครทำถูกขีดเครื่องหมายถูกเลยค่ะ เปิดหน้าต่อไปนะคะ หน้าที่ 11 ค่ะ มีใครถูกไหมคะ ถ้าใครถูกแล้วขีดเครื่องหมายถูกได้ค่ะ เฉลยหน้าที่ 12 ค่ะ เด็กๆตรวจตามทีละข้อนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมส่งผลงานมาให้คุณครูได้ชมกันบ้างนะคะ สำหรับวันนี้ครูแคปสอนงานต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ